ครับก็กราบสวัสดี สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ ที่นั่งอยู่ที่โต๊ะแถลงข่าว ห้า คนนี้นะครับ เป็น ทีมโฆษกของพรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกพรรคนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งโฆษกพรรค หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ก็ทางหัวหน้าพรรคก็ได้แต่งตั้ง ทีมรองโฆษกทั้งสี่ท่านมาช่วยกันทำงานสื่อสาร ให้ความเข้าใจของพี่น้องประชาชนนั้นมีมากขึ้นนะครับ ในทุกมิตินะครับ และก็ทุกทิศทางไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักรวมไปถึงสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ก่อนที่จะแนะนำ ทีมโฆษกนะครับ จริงๆวันนี้มีประชุมใหญ่พรรคนะครับ แต่ว่าท่านนายกเศรษฐานั้นติดคณะรัฐมนตรีสัญจรอยู่ที่ระนองนะครับ แต่ว่าท่านหัวหน้าพรรคได้ได้อยู่อยู่ด้วยนะครับในในที่ประชุม ก็เดี๋ยวจะ เล่าความ คืบหน้าให้ฟังลำดับต่อไปครับ ก่อนที่จะได้มีการแนะนำทีมรองโฆษกนะครับ ขออนุญาตแสดงความยินดีกับครูไทยทั่วประเทศนะครับ ซึ่งจากมติคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับ ยกเว้นมติครม.เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เว้นในส่วนที่เกี่ยวกับการอยู่เวรรักษาการของหน่วยงานราชการนะครับ เรื่องการอยู่เวรนั้นเราทำมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองนั้น ได้มองว่าปัจจุบันนั้นมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี และสภาพแวดล้อมได้เปลี่ยนไป โดยให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้น รักษาความปลอดภัยให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยนะครับ มีความ รอบคอบมากขึ้นและรักษาความปลอดภัยของครูผู้สอนนะครับ มิตินี้นะครับ มตินี้จะทำให้พวกเรานั้นได้ คืนครูสู่ห้องเรียนนะครับ แล้วก็ลดภาระงานที่ไม่ใช่หน้าที่สอนจริงๆลงไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีขอแสดงความยินดีกับพี่น้องครูทั่วประเทศนะครับ ที่จะได้มีเวลา ในการที่จะสอนหนังสือทุ่มเทให้กับการเรียนการสอนและก็ สร้างอนาคตของชาติต่อไปครับ ลำดับต่อไปครับ ขออนุญาตแนะนำทีมโฆษกนะครับ ผมดนุพร ปุณณกันต์นะครับ เป็นสสบัญชีรายชื่อ แล้วก็เป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยครับลำดับต่อไปเชิญคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขัตติยาสวัสดิผลค่ะ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย รองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ
เชิญบิลลี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม บิลลี่นะครับ จิรวัฒน์อรัญญกานนท์นะครับ ก็มารับหน้าที่แล้วก็ทำภารกิจรองโฆษกพรรคเพื่อไทยเหมือนกันครับ
ท่านต่อไปครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชยาภาสินธุไพรค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดเขตแปด พรรคเพื่อไทย และรองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ
ท่านสุดท้ายครับเป็นสสน้องใหม่นะครับพรุ่งนี้จะเข้าไปรายงานตัวกับสภาผู้แทนราษฎรนะครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชนินทร์รุ่งธนเกียรติครับกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยอดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับรับผิดชอบงานรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยแล้วก็อย่างที่พี่บุ๊กแจ้งนะครับพรุ่งนี้จะรับตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ
ครับเป็นสสคนล่าสุดของพรรคเพื่อไทยนะครับ ครับก็แนะนำทีมโฆษกไปแล้วนะครับขออนุญาตว่าวันนี้เรามีการประชุมพรรคเช่นเดียวกับที่เราประชุมกันแล้วทุกอาทิตย์นะครับแต่ว่าที่วันนี้เป็นพิเศษครับก็คือว่าวันนี้ท่านหัวหน้าได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับว่า ต่อไปนี้ในการประชุมพรรคทุกวันอังคารนะครับก่อนเรามีประชุมภาคนะครับเมื่อประชุมภาคเสร็จแล้วแยกตามภาคเสร็จแล้วจะมีการประชุมในห้องใหญ่ประมาณสักสามโมงเป็นต้นไปนะครับ ท่านหัวหน้าได้ปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะรับฟังปัญหามากขึ้นตอนนี้ท่านหัวหน้าเองก็เลยได้เข้ามาร่วมประชุมภาค กับทุกๆภาคในการประชุมในวันนี้นะครับก็วันนี้ก็ได้มาเข้าทางภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับได้เข้ามาพบปะพูดคุยนะครับแล้วก็ได้รับฟังปัญหาของสส ซึ่งสสนั้นได้นำปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับมาแจ้งกับท่านหัวหน้าพรรค และท่านหัวหน้าพรรคก็ ยกตัวอย่างง่ายๆครับเรื่องยาเสพติดนะครับเรื่องเกี่ยวกับราคาพืชผลการเกษตรนะครับเรื่องเกี่ยวกับการแก้หนี้นอกระบบที่ท่านนายกเศรษฐาได้ทำไปแล้วมีตรงไหนที่เป็น จุดอ่อนหรือว่าจุดด้อยนะครับก็จะได้ปรับปรุงต่อไปซึ่งท่านหัวหน้าพรรคเองก็ได้รับฟังปัญหานะครับแล้วก็ได้นำปัญหาเหล่านี้ครับ ท่านหัวหน้าบอกว่าจะรับปัญหานี้ไปแล้วก็ประสานกับทางทำเนียบรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายก แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยหรือ คณะรัฐมนตรีที่เป็นในส่วนของพรรคร่วมนะครับจะได้ดำเนินการที่จะช่วยกันแก้ไขให้พี่น้องประชาชนต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ครับเป็นการเชื่อมมิตินะครับในของพรรคการเมือง ของสภาเราทำอย่างเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับเราพยายามจะเชื่อมพรรคนะครับเชื่อมสภาและเชื่อมทำเนียบรัฐบาลให้เป็นหนึ่งเดียวกันภายใต้การการเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับท่านหัวหน้าเองก็ได้รับฟังปัญหาของสสหลายๆท่านนะครับและนำไปสู่การประสานงานที่ทำให้การแก้ไขปัญหาของประชาชนนั้นได้สำเร็จผลเร็วขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปครับ เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับการ แก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ท่านอาจารย์ ชูศักดิ์สิรินินนะครับซึ่งท่านรองหัวหน้าพรรคเอง ซึ่งดูแลทางด้านนี้มาอย่างยาวนานก็ได้ได้มีโอกาสที่จะแถลงข่าวกับสภาไปแล้วซึ่งวันนี้ทางท่านเองได้มาพูดคุยกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสส สมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายๆท่านทำความเข้าใจว่านับจากนี้ไป พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรนะครับซึ่งทางเพจของพรรคเองก็ได้ลง รูปภาพนะครับถึงไทม์ไลน์ต่างๆในการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งตรงนี้ครับผมขออนุญาตมอบให้ทางท่านรองโฆษกนะครับรองชนินนะครับได้ พูดคร่าวๆให้กับท่านสื่อมวลชนครับว่าระบบการหรือว่าวิธีในการแก้ไขรัฐธรรมนูญขั้นตอนคร่าวๆเป็นอย่างไรบ้างเชิญครับ
ครับ <coughs> ขอบคุณท่านโฆษกครับ จากกรณีที่เมื่อวานนะครับทางท่านอาจารย์ชูศักดิ์นะครับในฐานะรองหัวหน้าพรรคร่วมด้วยสมาชิกพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคนะครับได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญเป็นจุดยืนของพรรคเพื่อไทยไปนะครับมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยอาจจะมีความขัดแย้งหรือว่าไม่ไปในทางเดียวกันกับข้อเสนอของรัฐบาลหรือไม่นะครับผมขอ ชี้แจงในสองประเด็นนะครับเน้นย้ำในประเด็นแรกขอเน้นย้ำแนวทางที่ทางพรรคเพื่อไทยมีความตั้งใจจะดำเนินการนะครับ พรรคเพื่อไทยครับเราเคยยื่นเสนอร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ไปตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเรามีการพิจารณาร่างนี้ในสภาทั้งวาระหนึ่งวาระสองนะครับจนนำไปสู่การร้องศาลรัฐธรรมนูญในวาระก่อนที่จะลงมติในวาระสามนะครับหลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ พรรคเพื่อไทยเรายังยืนยันนะครับว่าเราสามารถพิจารณาร่างนี้ต่อได้จนจบกระบวนการและเราก็ได้มีมติรับร่างนะครับลงมติรับร่างในวันนั้นนะครับแต่เนื่องด้วยมีผู้ที่มีความเห็นต่างนะครับทำให้การลงมติวาระสามในวันนั้นไม่สามารถดำเนินการได้จนแล้วเสร็จนะครับหลังจากนั้นเรามีการยื่นร่างนี้เข้าไปอีกครั้งในสมัยประชุมถัดไป แต่ก็ไม่ได้รับการบรรจุวาระในสภานะครับพรรคเพื่อไทยเรายังยืนยันตามหลักการเดิมนะครับแล้วก็จุดยืนเดิมของเราตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วเราเชื่อว่าการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก สามารถดำเนินการได้โดยที่ไม่ต้องทำประชามติก่อนนะครับเพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าการจะดำเนินการเนี่ยจะต้องมีการถามพี่น้องประชาชนก่อนร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับซึ่งการแก้ไขมาตรานี้ยังเรามองว่ายังไม่จัดเป็นการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่เป็นการ จัดเตรียมวิธีการเพื่อร่างรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นเรายังยืนยันหลักการเดิมและจึงได้ยื่นมติยื่นญัตติ เพื่อพิจารณาร่างนี้นะครับเข้าสู่สภา ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับและนำมาสู่การแถลงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ครับผมส่วนข้อที่มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าแนวทางนี้หรือการยืนยันหลักการนี้ว่าการทำประชามติควรทำแค่สองครั้งไม่ใช่สามครั้งอย่างที่ทางรัฐบาลหรือว่าคณะกรรมการของรัฐบาลเสนอนะครับผมในฐานะอดีตกรรมการของคณะคณะกรรมการเพื่อศึกษาแนวทางการทำประชามติของรัฐบาลนะครับผมสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า แนวทางที่อาจารย์ชูศักดิ์และพรรคเพื่อไทยดำเนินการนี้นะครับ จริงๆแล้วมีการพูดคุยกันในคณะกรรมการก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่เนื่องด้วยคณะกรรมการที่จัดตั้งโดยรัฐบาลเนี่ยครับเรารับผิดชอบอำนาจบริหาร ไม่ใช่อำนาจนิติบัญญัตินะครับ เราไม่มีอำนาจหน้าที่ในการส่งคำถามไปถามศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยว่าเราสามารถบรรจุร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่สภาได้เลยหรือไม่นะครับ ข้อสรุปในคณะกรรมการเราจึงสรุปเพื่อให้เกิดความรัดกุมรอบคอบ และไม่ให้เกิดเป็นข้อโต้แย้งในสังคมในในอนาคตนะครับ เราจึงมีมติว่าควรจะทำประชามติสามครั้ง ก็คือมีการถามประชามติตั้งแต่ครั้งแรกก่อน เริ่มกระบวนการทั้งหมดนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยครับข้อสรุปของคณะกรรมการเองมีการห้อยข้อเสนอทิ้งไว้นะครับว่าหากพรรคการเมืองใดหรือว่าฝั่งนิติบัญญัติมีความเห็นว่ามีจะดำเนินการเพื่อให้เกิดการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ให้เกิดความชัดเจน ว่าจำเป็นจะต้องการทำประชามติครั้งแรกหรือไม่ ทางคณะกรรมการก็มีความเห็นด้วย แล้วก็ยินดีที่ที่พรรคการเมืองจะดำเนินการ อันนี้คือเป็นข้อเสนอของของคณะกรรมการนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อเสนอนี้ถูกส่งต่อมาที่พรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยครับก็รับเอาข้อเสนอนี้เพื่อดำเนินการ จึงเป็นจึงเกิดเป็นการ ยื่นในในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ และผมก็ให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าไม่ว่า ผลของการยื่นครั้งนี้ที่นำไปสู่การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะตัดสินว่าจำเป็นจะต้องมีการทำประชามติครั้งแรกหรือไม่ ทางฝั่งรัฐบาลเองหรือทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยอย่างไรก็ตามเราน่าจะเห็นชอบเป็นในทิศทางเดียวกัน และจะทำให้กระบวนการในการขับเคลื่อนเพื่อเกิดการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยครับเกิดขึ้นได้ชัดเจนมากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็สามารถบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ได้ดีมากขึ้น อีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของความจำเป็นว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องลดการทำประชามติจากสามครั้งเหลือแค่สองครั้ง นอกเหนือจากหลักการนะครับว่าเรามองว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องทำครั้งแรกแล้ว การลดการทำประชามติหนึ่งครั้งเนี่ยพรรคเพื่อไทยเราชัดเจนนะครับว่าเรามีเจตนาที่จะลดระยะเวลาในการในกระบวนการทั้งหมดลงนะครับ เพราะว่ากระบวนการหนึ่งการทำประชามติหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือน การลดลงมาเนี่ยจะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้เร็วขึ้นนะครับ ประกอบกับค่าใช้จ่ายที่กกต.จะต้องดำเนินการในการจัดทำประชามติแต่ละครั้งเนี่ยใช้งบประมาณประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาท ดังนั้นงบประมาณตรงนี้ที่เราสามารถลดได้หากมีการทำประชามติลดลง สามารถจะนำไปถูกใช้เพื่อดูแลพี่น้องประชาชน หรือว่าไปสนองนโยบายอื่นๆของรัฐ เพื่อเกิดการแก้ปัญหาของประเทศได้ดียิ่งขึ้น ให้คำมั่นอีกครั้งครับว่าเราดำเนินการทั้งหมดเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนจริงๆ และไม่มีปัญหาใดๆ ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับคณะกรรมการของรัฐบาลครับผม
ครับก็นั่นเป็นคร่าวๆนะครับในมติการประชุมวันนี้รวมทั้ง เ, เรื่องที่ วันนี้มีการประชุมพรรคนะครับว่าเราจะพูดคุยอะไรกันบ้างแล้วก็เตรียม ถกที่จะ นำเรื่องต่างๆเข้าสู่สภานะครับอาทิตย์นี้เรามีการประชุมสภาสามวันนะครับพุธพฤหัสศุกร์นะครับสสเราพร้อมที่เป็นองค์ประชุมและทำงานอย่างเต็มที่นะครับเพื่อทำให้กฎหมายต่างๆได้ผ่านสภาให้เร็วที่สุดนะครับและแน่นอนครับฝากท่านสื่อมวลชนนะครับประชาสัมพันธ์เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสู่พี่น้องประชาชน พรรคเพื่อไทยเองยินดีฟังความเห็นต่างนะครับยินดีรับฟังทุกความเห็นจากประชาชนก็ดีนักวิชาการต่างๆก็ดีเพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่สมบูรณ์ที่สุดและเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนทุกคนในประเทศนะครับก็หวังว่า ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคในครั้งนี้จะได้รับการ ตอบสนองไม่ว่าจะในเรื่องของการเป็นในเรื่องเชิงบวกหรือเชิงอะไรก็ตามนะครับพรรคเรายินดีรับฟังความคิดเห็นนะครับก็ขออนุญาตนะครับถ้าไม่มีประเด็นอะไรก็คงขอจบการแถลงข่าววันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ
คำถาม
มีคำถามอะไรไหมครับเชิญขออนุญาต
อันนี้การปรับทีมโฆษกนี่เอ่อส่วนหนึ่งก็มีกระแสในโซเชียลอะครับ อย่างนางแบบอะไรอย่างนี้เราจะมีการปรับยุทธศาสตร์ต่อไป
คือจริงๆเราปรับมาตลอดครับต้องต้องต้องเรียนว่า โฆษกทีมโฆษกเราเนี่ย ต้องต้องยอมรับครับว่า ปัญหาที่เกิดกับทีมโฆษกเราก็คือว่าเราขาดคนทำงานนะครับเมื่อสมัยที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านนะครับปีหกสองเนี่ยเรามีทีมโฆษก เจ้าหน้าที่เองตัวโฆษกเองเนี่ยเราทำงานโฟกัสอย่างเดียวก็คือการที่เราเราเป็นฝ่ายค้านในการทำงาน แต่เมื่อ การเลือกตั้งที่ผ่านมาเราได้เป็นรัฐบาลครับดังนั้นมีหลายคนที่อยู่ในทีมสื่อสารทีมโฆษกของพรรคเองเนี่ยครับต้องแยกเป็นหลายกลุ่มแน่นอนครับกลุ่มแรกก็คือผู้ใหญ่จริงๆของเราที่ทำงานกันด้านการสื่อสารเนี่ยครับได้ไปอยู่ในทำเนียบรัฐบาลนะครับดูแลการสื่อสารของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่พรรคและอีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรก็เลยทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นต้องยอมรับว่าเราเราขาดกำลังกำลังคนที่จะมาช่วย ช่วยเสริมทีมในการสื่อสารนะครับซึ่งเรื่องนี้หลังจากที่ได้มีการ เลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับนำโดยท่านหัวหน้าพรรคคุณแพทองธารเองก็ได้เรียกประชุมนะครับอาทิตย์หนึ่งประมาณ สองสาม ครั้งเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารแล้วก็พยายามเพิ่มนะครับกำลังคนที่จะมาช่วยการทำงานแล้วก็เพิ่มศักยภาพต่างๆนะครับแน่นอนว่าเนื่องจากตอนนี้เรามีรองโฆษกแล้วนะครับก็จะมาช่วยกันมอนิเตอร์ข่าวมาช่วยกันสื่อสารสิ่งที่เราทำเพิ่มมาอีกสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มของทีมสื่อสารของพรรคนะครับซึ่งทีมนี้แน่นอนครับจะมีทีมที่ช่วยกันมอนิเตอร์ข้อมูลในเชิงลึกนะครับรวมรวมทั้งจะเริ่มช่วยกันทำกราฟิกต่างๆอย่างท่านจะเห็นว่าหลังจากการสื่อสารที่ผ่านมาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเรามีกราฟิกมากขึ้นมีคอนเทนต์เชิงลึกมากขึ้น นั่นเป็นทีมสื่อสารที่ทำงานประสานกับเราและอีกส่วนหนึ่งครับที่เราเพิ่งตั้งขึ้นมาไม่นานนักก็คือเป็นเป็นทีมสื่อสารระหว่างโฆษกรัฐบาลโฆษกพรรคและโฆษกกระทรวงต่างๆนะครับซึ่งอันเนี้ย เป็นการทำงานเชิงลึกจริงๆซึ่งเราสามารถได้ข้อมูลมานั่งพูดคุยกันก่อนได้มานั่งเตรียมงานกันก่อนว่าในแต่ละอาทิตย์แต่ละสัปดาห์ ท่านนายกจะมีงานอะไรบ้างทำงานอะไรบ้างแล้วก็กฎหมายต่างๆที่จะผ่านสภาที่เป็นกฎหมายสำคัญต่างๆนะครับยกตัวอย่างเรื่องรัฐธรรมนูญเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย ที่มีการถกเถียงกันในสังคมเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนิรโทษกรรมต่างๆนะครับกฎหมายสมรสเท่าเทียมกฎหมายอัตลักษณ์หรือแม้กระทั่งกฎหมายที่ท่านท่านสสขัตติยาได้ไปรับมาที่สภาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วในเรื่องของ sex worker อย่างเงี้ยครับเราก็จะนำเหล่านี้มานั่งถกกันแล้วมานั่งคุยกันว่าประเด็นนี้ควรจะมีทิศทางหรือว่าทิศทางของพรรคควรจะดำเนินไปอย่างไรส่วนในข้อข้อของคำติชมนะครับที่เป็นแฟนคลับเรา voter เราเรายินดีรับฟังทุกคำติชมนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะพัฒนา ทีมสื่อสารนั้นให้ ให้รวดเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ นอกจากเหนือจากความรวดเร็วครับสิ่งที่สำคัญในการสื่อสารคือ การความถูกต้องและความแม่นยำของข้อมูลนะครับซึ่งแน่นอนพอเราเป็นรัฐบาลเองต้องมีการเช็คกับทีมโฆษกกระทรวงหรือเช็คกับทางโฆษกรัฐบาลในหลายๆในหลายๆชั้นเพื่อที่จะให้ข้อมูลที่ออกมาจากพรรคนั้นเป็นข้อมูลที่ใช้อ้างอิงและ สามารถเอาไปตอบโต้กับ fake news ต่างๆได้ครับ ขอบคุณครับ ครับก็ถ้าไม่มีประเด็นคำถามอะไรเดี๋ยว สามารถนอกรอบกับท่านรองโฆษกหลายๆท่านได้นะครับกราบขอบพระคุณครับ
อืม
อะไรนะถ่ายรูป
ถ่ายแล้วฉันถ่ายไปถ่ายแล้วยังอ่ะ
เชิญครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ที่ตอนตอนหนูพูดที่กราฟิกมันขึ้นนะ
ขึ้นขึ้น ดีกว่า
อืม ได้ข่าวต้องได้ข่าวต้องรีบกลับไปประชุมงบประมาณ
มีการตั้งมือกัน
เออนี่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 คืออะไรต้องออกจากที่นี่ใช่ไหม อ่ามาอ่า
เอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขณะนี้รายงานสดที่พรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้ ทาง คุณดนุพรปุณกันนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะโฆษกพรรคเพื่อไทย ได้มีการแถลงข่าวนะครับเปิดตัวทีมโฆษกของพรรคเพื่อไทยห้าคนนะครับนำโดยคุณบรู๊คดนุพรปุณกันพร้อมด้วยรองโฆษกนะครับทั้งหมดสี่คนนะครับก็คือคุณขัตติยาสวัสดิผล นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นะในฐานะรองโฆษกคุณจิรวัฒน์อรัญญกานนท์ อดีตผู้สมัครสสนะครับก็เป็นรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนางสาวชยาภาสินทุไพรสสร้อยเอ็ดในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยและนายชนินทร์รุ่งธนเกียรตินะครับปัจจุบันก็เป็นว่าที่สสในวันพรุ่งนี้นะครับคุณชนินทร์ก็จะเดินทางไปสาบานตนแล้วก็เข้ารับตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสนะครับภายหลังจากที่ คุณสมศักดิ์คุณสุริยะนะครับลาออกจากสสนะครับแล้วก็เลื่อนลำดับมานะครับเป็นคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรตินะครับโดยเบื้องต้นนะครับคุณดนุพรก็ระบุไว้ว่าเมื่อได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งโฆษกพรรคหลังจากนั้นไม่นานนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรก็แต่งตั้งทีมรองโฆษกพรรคเพื่อไทยเพื่อทำให้การสื่อสารกับพี่น้องประชาชนมีมติมีมิติมากขึ้นในทุกๆทิศทางทั้งสื่อ หลัก นะครับแล้วก็สื่อออนไลน์โดยเบื้องต้นนะครับในวันนี้นะครับทาง คุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติก็ได้อภิ แถลงข่าวย้ำนะครับในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคเพื่อไทยมีความเห็นว่าจะมีการทำประทำประชามติ สองครั้งนะครับหลังจากที่ทางคณะกรรมการของคุณภูมิธรรมเนี่ยทำสามครั้งนะครับโดยเบื้องต้นทาง คุณชนินทร์นะครับรองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ระบุนะครับว่าการดำเนินการเรื่องของการทำประชามตินั้น นะครับ การทำประชามตินั้นเนี่ยนะครับก็ มีการดำเนินการนะฮะแก้มาตราสองห้าหกเพื่อเปิดทางรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับประชาชน นะฮะยืนยันแนวทางเดิมคือการแก้ไขในสภานะครับแก้ไขมาตราสองห้าหกก่อนทำประชามติสองครั้งและเส้นทางที่พรรคเพื่อไทยได้นำเสนอนั้นนะครับมีจุดยืนในเรื่องของการแก้ไขดังกล่าวซึ่งจะเป็นการลดขั้นตอนและก็การประหยัดงบประมาณนะครับซึ่งแนวทางของพรรคเพื่อไทยจะแตกต่างกับคณะกรรมการการศึกษาทำประชามติของคุณภูมิธรรมซึ่งพรรคเพื่อไทยแถลงนะครับว่ายืนยันว่าจะทำประชามติสองครั้งซึ่งทางพรรคก้าวไกลเองหรือว่าอาจารย์ปิยบุตรเองก็เห็นด้วยในมติในครั้งนี้นะครับทุกท่านแล้วก็ในส่วนของผู้สื่อข่าวสอบถามเกี่ยวกับการทำงานของทางโฆษกนะครับว่าจะมีการสื่อสารเชิงรุกนะครับแล้วก็สื่อสารให้ทันกับสถานการณ์นะครับหลังจากที่หลายฝ่ายนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เลือกพรรคเพื่อไทยก็มีการแสดงความคิดเห็นกันว่าพรรคเพื่อไทยนะครับตื่นหรือยังโฆษกพรรคเพื่อไทยอยู่ไหนในการออกมา นำเสนอนะครับในเรื่องประเด็นสื่อสารทางการเมืองนะครับซึ่งคุณดนุพรก็ระบุนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเคยทำงานฝ่ายค้านก็มีทีมงานมากพอมาเป็นรัฐบาล ทีมงานที่สื่อสารเนี่ยก็แยกกันไปทำสาม สามขา ขาที่หนึ่งคือทีมรัฐบาล ขาที่สองคือทีมพรรค ขาที่สาม ก็คือทีมที่อยู่ในสภานะครับ ก็ยอมรับว่าบุคลากรที่สื่อสารนโยบายของพรรคเพื่อไทยขาดบุคลากรนะครับ ก็เลยทำให้อาจจะมีการช่วงแรกๆในการได้หัวหน้าพรรคใหม่มานะครับ อาจจะช้ากันไปบ้างนะครับ ซึ่งก็น้อมรับทุกคำปรับปรุง แล้วก็จะดำเนินการแก้ไขนะครับ เรื่องราวดังกล่าวกันไปนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าของทางพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ใน Facebook น่าจะมีปัญหาเล็กน้อยนะทุกท่านนะครับ ใน Facebook น่าจะมีปัญหาเดี๋ยวขออนุญาตไปแก้ไขกันก่อนนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสดให้กับสำนักข่าวราษฎรนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามท่านก็สามารถกดติดตามได้นะครับ แล้วก็นำเสนอข่าวสารกัน ช่วงนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมทักทายเพื่อนๆใน Facebook ก็และก็ใน YouTube ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ส่งกำลังใจในการถ่ายทอดสดกันได้นะครับ แล้วช่วงหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ